นี่ค่ะพี่น้องกระเป๋าแรกค่ะ กระเป๋าแรกของเรานะคะเนาะ มาม่าค่ะไม่ได้ก็คือมาม่าเครื่องแกงค่ะพี่น้อง ดูค่ะ โอ้โห นี่ค่ะกินได้เป็นปีเลยค่ะพี่น้อง คุ้มค่ะกลับเมืองไทยทีไรคุ้มมากค่ะพี่น้องดูถั่ว ถั่วยังสดๆอยู่เลยค่ะพี่น้องห่อมาแบบนี้แหละ นี่ค่ะ คุ้มค่ะคุ้มพี่น้อง คุ้มมาก มาม่า มาม่าก็กินได้เพราะว่านานๆจะกินครั้งหนึ่งเสียดายเนาะค่ะเนาะของแห้งมันไม่หนักก็เลยเอาใส่กระเป๋ามาเพราะว่าบางอย่างที่เรามาได้ก็เอามาเนาะค่ะเป็นวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะยังเหลืออีกกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋านี้ก็คือของแห้งค่ะ เนาะค่ะเนาะไม่มีอะไรอันนี้เป็นพวกของฝากเนาะค่ะเนาะกระเป๋านี้คือของฝากของที่เขาฝากซื้อค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆค่ะบอกแล้วมาถึงแล้วนะคะปลอดภัยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย